สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by บูพยาวันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีกุมภ์ในช่วงของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักนะครับช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ไทยควบคู่กับไพ่พยากรณ์ที่เปิดไว้ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องบูพยาด้วยนะครับใครที่ต้องการดูดวงแบบส่วนตัวและก็แม่นยำมากขึ้นสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user บูพยาเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับตอนนี้ผมได้ทำเว็บไซต์ในเรื่องของการดูดวงพยากรณ์ต่างๆเพิ่มเติมมากขึ้นจาก YouTube นะครับสามารถเข้าไปดูลักษณะของเอ่อดวงอื่นๆที่สามารถพยากรณ์แล้วก็เป็น guideline ให้กับตัวคุณในรูปแบบของ อย่างอื่นนะครับมากกว่านี้ก็สามารถไปติดตาม ดูกันได้นะครับที่จะปักลิงก์ไว้ข้างล่างให้แล้วนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของชาวราศีกุมภ์แล้วก็ลัคนากุมในช่วงของเดือนนี้ไพ่ประจำตัวของคุณได้ไพ่ The World นะครับ ไพ่ The World เนี่ยเป็นไพ่ของการที่บรรจบนะครับหรือการครบรอบการเวียนวนถึงจุดจุดเปลี่ยน เพราะว่าอิทธิพลของ The World คือไพ่ของการเปลี่ยนแปลงไพ่ของการเดินทางไกลไพ่ของการได้รับการสนับสนุนส่งเสริมไพ่แห่งความสำเร็จนะครับแล้วก็เป็นไพ่ของการที่เหมือนกับเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างมีโอกาสที่จะดีขึ้นและก็เกิดความมั่นคงสถาผลที่ดีต่อตัวตนโดยรวมของตัวคุณเองแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่บอกว่าดีเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันจะดีทั้งหมดนะครับมันหมายความว่าคุณอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงก่อนหรือคุณอาจจะต้องเจอกับภาวะของความยากลำบากความเหน็ดเหนื่อยก่อนคุณถึงจะประสบความสำเร็จได้อันนี้คือเขาเป็นโดยรวมในลักษณะของสิ่งเหล่านี้คุณสามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้และมีโอกาสเดินทางไกลหรือบางคนอาจจะได้ติดต่อสื่อสารกับคนต่างชาติก็ได้เช่นกันเพราะอิทธิพลของไพ่ The World เนี่ยเป็นอะไรที่หลากหลายมากกับในเรื่องของเอ่อสิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่มีความสำเร็จกับต่างถิ่นแดนไกลหรือลักษณะของการเปลี่ยนแปลง keyword มีอยู่สองอย่างนะครับที่หมายถึงเด่นๆเลยก็จะเป็นลักษณะของสิ่งเหล่านี้หรือการที่มันจบครบรอบบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ตัวคุณนั้นสามารถประสบความสำเร็จได้ ก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันหรือเดินทางไกลก็ได้เช่นกันนะครับ อิทธิพลของชาวราศีกุมลัคนากุมดาวประจำตัวคือดาวราหู ตอนนี้ได้โคจรขยับเดินหน้าไปที่ราศี พฤษภเป็นภพเรือนพันธุนะครับเป็นเกณฑ์กับลัคนาอาจจะต้องระมัดระวังตรงที่ดาวหูนั้นเป็นสี่กับลัคนาเป็นเกณฑ์พินทุบาทอยู่พอสมควรการพินทุบาทตนุลักษ์เนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียเนื่องจากดาวราหูเป็นดาวประจำตัวก็มีข้อดีด้วยเช่นกันเนื่องจากดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนความมั่นคงคุณก็จะมีความมั่นคงจากไพ่ The World อย่างที่บอกนี่แหละแต่ข้อเสียก็คือไปเบียนกับภพพันธุที่แปลว่ารากฐานของชีวิตบ้านที่อยู่อาศัยมันแปลว่าการเปลี่ยนแปลงนั่นหมายความว่าไพ่ The World มาแปลว่าคุณมีโอกาสเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยการซ่อมบ้านซ่อมรถนะครับมี หนี้สินเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวมีปัญหาผูกพันต่างๆเกี่ยวกับพันธสัญญาหรือลักษณะของการต้อง จบจากลาจากบ้านถิ่น เกิดของตัวคุณเองไปได้ดีในถิ่นอื่นนะครับไพ่ The World จึงปรากฏขึ้นมาเป็นไพ่ต่างประเทศหรือไพ่เดินทางไกล บางคนอาจจะไม่ได้เดินทางไกลแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงบ้านเรือนบางคนอาจจะต้องออกไปอยู่ที่ใหม่หาตั้งรกรากถิ่นที่อยู่อื่นอะไรแบบนี้ก็จะเป็นไปได้นะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงคือข้อที่ดีแต่ข้อที่เสียเนี่ยคือหมายความว่าคุณอาจจะได้เป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับมีปัญหาในลักษณะของการ เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวก็คือมีปากเสียงกันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันจึงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงลักษณะของบางสิ่งบางอย่างนะครับมีไพ่ Five of Swords เกิดขึ้นต้องระมัดระวังกับการมีคำพูดคำจากับคนที่บ้านหรือคนในครอบครัวนะครับญาติผู้ใหญ่ต่างๆจะมีการมีปากเสียงกันเกิดขึ้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังยิ่งเป็นดาวตนุรักษ์ด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดวาจาทัศนคติกับความขัดแย้งกับคนในบ้านนะครับประมาณนี้หรือบางทีเราอาจจะต้องย้ายบ้านหรือคุณอาจจะต้องย้ายไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นต่างประเทศเท่านั้นนะครับแล้วก็เดินทางไกลบ่อยอะไรประมาณนี้อันนี้คือเกี่ยวข้องกับราหูที่มีการย้ายราศีแล้วก็เกี่ยวข้องกับไพ่ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะครับ อิทธิพลของดาวการเงินเรามาดูดาวการเงินกันบ้างดาวการเงินเนี่ยคือดาวพฤหัสบดีนะครับได้โคจรเดินหน้าแล้วจากการพักองศาในราศีธนูค่อนข้างนานพอสมควรตอนนี้เดินหน้าแล้วนะครับแล้วเดินหน้าแบบผิดปกติคือการเดินหน้าแบบรวดเร็วเสิร์ชเลยทีเดียวทำให้การเงินของชาวราศีกุม เชื่อมเรือนลาภผลมาด้วยทำให้ราศีกุมลัคนากุมมีโอกาสได้ในลักษณะของการเงินที่แบบสะพัด รุ่งเรืองมากๆเลยนะครับเกิดราชินีถือเหรียญเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าการเงินของคุณนั้นจะเจริญรุ่งเรืองบางคนอาจจะได้ลาภได้ผลมีโอกาสที่ได้สิ่งที่ดีแล้วก็การติดต่อซื้อขายการค้าขายการดีลงานการ ทำการแบบค้าขายกับโลกของออนไลน์ค้าขายกับโลกของต่างถิ่นแดนไกล กับต่างจังหวัดต่างเขตต่างแดนเนี่ยจะประสบความสำเร็จที่ดีมากๆเลยมีหลักทรัพย์มีความมั่นคงมีการงานนำมาซึ่งลาภผลรายได้ที่ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวราชินีถือเหรียญเนี่ยยังหมาย ถึงในเรื่องของ ที่ดินอสังหาต่างๆด้วยเช่นกันนะครับทำให้คุณนั้นสามารถที่จะมีหลักทรัพย์ที่ดีมีความมั่นคงไพ่ The World หมายถึงที่ดินหมายถึงหลักทรัพย์ที่ดีด้วยนะครับหรือการติดต่อซื้อขายการค้าขายกับต่างถิ่นแดนไกลได้เงิน เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวนะครับอิทธิพลของดาวศุกร์คือดาวศุภะกับดาวพันธุโคจรมาอยู่ในเรือนปัตตนิเล็งกับลัคนาหมายความว่าคุณมีโอกาสจะได้การติดต่อซื้อขายการค้าขายกับต่างถิ่นแดนไกลประสบความสำเร็จเรื่องการเงินนำมาซึ่งเงินทองทรัพย์สินที่ดีเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับแต่ดาวศุกร์นั้นจะโคจรอยู่แค่ช่วงต้นเดือนเท่านั้นนะครับพอช่วงปลายเดือนดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีกันเป็นภพเรือนมรณะหมายถึงต่างถิ่นแดนไกลเหมือนเดิมก็คือดีในเรื่องของดีในเรื่องของโลกของออนไลน์ดีในลักษณะของโลกของ ต่างถิ่นแดนไกลแต่จะมีในลักษณะของความเสียหายนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของสุภะระวังผู้หลักผู้ใหญ่จะเกิดการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังเห็นไหมมีไพ่ Ten of Swords เกิดขึ้นคือมีสุขภาพอนามัยที่อาจจะต้องเจ็บป่วยได้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นลักษณะของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคนในครอบครัวจะเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันหรือบางทีก็ต้องไปแบกรับในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายนะครับหรือต้องไปดูแลเกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัวมากขึ้นเช่นกันจาก Ten of Swords เกิดขึ้นนะครับ เห็นไพ่แบบนี้ไม่ใช่แปลว่าเสียชีวิตนะครับไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ไม่ได้ทายแบบนั้นทายในลักษณะของการเจ็บป่วยมากกว่าเพราะว่าเห็นสิบดาบเนี่ยมันหมายถึงการมีโรคเก่ากำเริบก็ได้เช่นกันนะครับ ก็อาจจะเป็นประมาณนี้เกิดขึ้นได้แต่ว่ามีโอกาสรักษาหายนะเพราะว่าอิทธิพลของดาว มรณะนั้นจะถอยหลังมาที่ราศีภพเรือนมรณะและเป็นเกษตรแปลว่าจะต้านรับให้กับสิ่งต่างๆที่มีปัญหาจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ก็คือพูดง่ายคือมีโรคเก่ากำเริบแต่ก็สามารถควบคุมแล้วก็สามารถเหมือนกับบรรเทาแล้วก็รักษาได้อะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูในลักษณะของการงานกันบ้างอิทธิพลการงานของชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับก็คือดาวอังคารโคจรเป็นเกษตรอยู่ในเรือนสหัชชะนั่นแปลว่าการติดต่อการสื่อสารอย่างที่บอกว่าในโลกของออนไลน์การติดต่อสื่อสารกับในเรื่องของต่างถิ่นแดนไกลจะประสบความสำเร็จที่ดีและมั่นคงเป็นเกษตรด้วยแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมีเกณฑ์ของการที่ใคร มีปัญหาในเรื่องของการงาน มีการเจ็บช้ำ มีการเจ็บปวดกับในเรื่องของการงาน หรือมีปัญหาในเรื่องของการงาน มีปัญหาสะสม เรื้อรังคาราคาซัง ไม่ถูกกับคนในองค์กรต่างๆนะครับ Nine of Wands เนี่ยปรากฏขึ้นมา หรือมีปัญหาเรื่องของ คนในสังคมใช่ไหมครับ แล้วก็อยากจะแสวงหางานใหม่ เด็กถือไม้ คือการมีการเจริญเติบโตที่ดี ใครที่อยู่ที่เดิมมีโอกาสที่จะมีการแสวงหาในลักษณะของการงานนั้นอาจจะเจริญเติบโตมั่นคงมากขึ้น หรือมีโอกาสได้ งานใหม่ก็ได้ ใครที่เปลี่ยนงานเนี่ยภาวะของความเจ็บปวดเจ็บช้ำกับเรื่องการงานอยากจะเปลี่ยนงาน ก็แปลว่าคุณมีโอกาสจะได้งาน ใครที่ตกงานจะได้งานใหม่ จากเด็กถือไม้คือการพัฒนาการต่อยอดในเรื่องของการงานหรือได้งานใหม่นั่นเอง ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ และก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ในเรื่องของการงานอย่างที่บอกว่าได้งานใหม่นั่นเอง ใครที่เปลี่ยนงาน ส่วนใครที่ไม่ได้เปลี่ยนงานแปลว่าคุณจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี มีตำแหน่งสูงขึ้นนะครับ และได้รับการสนับสนุนจาก บุตรบริวารคนรอบข้างด้วยนะครับ จะคอยช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณ รวมไปถึง ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับ เนื่องจาก Six of Wands เนี่ยเป็นไพ่ของความสำเร็จ มีการเจริญเติบโต มีก้าวหน้าในเรื่องของการงานที่ดี มีณเมตตา มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี มีโอกาสสอบแข่งขันหรือการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งที่ดี มีการโปรโมทได้ และยังมีโอกาสที่จะสอบชิงทุนก็จะมีแนวโน้มของการประสบความสำเร็จได้ แต่อาจจะเป็นครั้งที่สอง เนื่องจากครั้งแรกคุณอาจจะต้องผ่านความเสียใจก่อน เห็นไหมครับ เพราะว่ามีไพ่ Nine of Nine of Wands นะครับ บางคนอาจจะได้ครั้งที่สอง หรือบางคนอาจจะได้ครั้งแรกเลยก็ได้นะครับ ประสบความสำเร็จได้เลยก็มีเหมือนกัน แต่โดยรวมแล้วน่าจะเป็นครั้งที่สองมากกว่า ถึงจะได้ชัยชนะความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะครับ พยายามอ่อนน้อมถ่อมตนช่วยเหลือ ลูกน้อง แล้วลูกน้องจะคอยช่วยเหลือกับตัวเรานะครับ แล้วก็พยายามอ่อนน้อมถ่อมตนกับ คนในองค์กรผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็จะให้การสนับสนุนส่งเสริมกับตัวคุณที่ดีด้วยเช่นกัน ทีนี้เราจะมาดูลักษณะของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวลัคนากุมภ์กันบ้าง ชาวลัคนากุมภ์จะมีความรักความสัมพันธ์คือดาว อาทิตย์ ดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรตกเรือนมรณะในช่วงของครึ่งเดือนแรก คุณอาจจะต้องแบบว่าเดินทางไกลหรือ อาจจะต้องห่างไกลกับคู่ครองคนรักสักพักหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าเลิกกันนะ แปลว่าต้องอยู่ห่างไกลกัน หรือระหองระแหงใจกันบ้างนิดหนึ่ง ก็อาจจะมีปัญหา มีทัศนคติ มีความขัดแย้งกันบ้าง บางคนอาจจะถูกปิดกั้นโซเชียล บางคนอาจจะถูกปิดกั้นโซเชียลมีเดียต่างๆ เพราะว่าคุณอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน มีการงัดข้อต่อกันได้นะครับ นี่ ไพ่ Five of Swords กับ Nine of Wands นะครับ มีปัญหาซึ่งใจกัน และก็มีการงัดข้อต่อกัน มีการเอาชนะกันเกิดขึ้น มีการสะกดข่มกันเกิดขึ้นจากไพ่ Strength ด้วย Strength เนี่ยหมายถึงการสะกดข่มกัน ส่วนไพ่ Five of Swords ก็คือการสู้รบปรบมือกัน การไม่ยอมกัน หรือขิงก็ราคาก็แรง ภาวะของความเจ็บช้ำเจ็บปวดกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่บางคนอาจจะทะเลาะกันจนบานปลาย สุดท้ายก็ถูกบล็อกโซเชียลมีเดียจาก Ten of Swords การถูกบล็อกโซเชียลมีเดียนะครับ ถูกบล็อกเฟซบล็อกไลน์บล็อก ไอ จี บล็อกทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่สามารถติดต่อสานสัมพันธ์ต่อกันได้ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจากดาวคู่ครองคือดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่เรือนมรณะคือการเปลี่ยนแปลงการจบสิ้นและก็จบสิ้นก็คือ Ten of Swords ก็คือการเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไพ่ The World แบบนี้แปลว่ามีโอกาสที่คุณนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอีกรูปแบบหนึ่งจากดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่เรือนสุภะสุภะเนี่ยครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครับ ความรักของคุณจะมีการเจริญเติบโตที่ดี มีความรักความสุขความหวังที่ดีต่อกันอีกครั้งหนึ่ง มีโอกาสที่จะมาบรรจบคบกันได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีโอกาสจะกลับมาของคู่ของคนรักได้จากไพ่ The World แล้วก็เป็นไพ่ The Star ด้วยเช่นกัน ไพ่ The Star คือการปลดปล่อยพลังงานด้านลบออกไปนะครับ แล้วเปลี่ยนถ่ายพลังงานด้านบวกเข้ามาหาตัวเอง แล้วก็พยายามส่งผ่านด้านบวกนั้นไปสู่ความรักความสัมพันธ์ แล้วทำให้ความรักของคุณนั้นกลับมามีความรักที่ดีต่อกันอีกครั้งหนึ่ง โดยการที่พรหมชะตาลิขิตหรือจักรวาลโชคลาภต่างๆจะคอยหนุนนำให้กับตัวคุณนั้นได้เจอกับเขาอีกครั้งหนึ่ง บางทีเขาอาจจะ ปลดล็อกพันธนาการทำให้คุณสามารถติดต่อกับเขาได้อีกครั้งหนึ่งจากไพ่ The World นะครับ แล้วก็เป็นในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กลับมาคุยกันได้อีกครั้งหนึ่ง คนที่จะมาติดต่อสานสัมพันธ์หรือเกณฑ์ของการกลับมา มีโอกาสเป็นคนธาตุดินและก็ธาตุไฟนะครับ ธาตุดินก็จะเป็นราชินีถือเหรียญ ราศีพฤษภกันมังกร ราศีที่อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าตัวคุณ แต่ตัวคุณเองก็ต้องหนักแน่นมั่นคง แล้วก็พยายามเปลี่ยนแปลง แต่ค่อยๆเปลี่ยนนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนแบบรวดเร็ว เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายไปทิศทางที่ดี โดยการเปลี่ยนถ่ายพลังงาน และเลิกสะกดข่มคู่นะครับ ใครที่สะกดข่มคู่อยู่แปลว่ากำลังเรียกร้องบางสิ่งบางอย่าง ให้หยุด สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างไปก่อนสักพักหนึ่ง ถ้าคุณไม่จบเนี่ยทุกอย่างก็ยังไม่เริ่มต้นใหม่นะครับ การเริ่มต้นเนี่ยมีไพ่ The Sun มาแล้วแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมีชัยชนะ หรือมีโอกาสที่เขาจะกลับมาเติมเต็มกับความรู้สึกความอบอุ่นให้กับตัวคุณอีกครั้งหนึ่ง และมีโอกาสเป็นคน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นราศีของคนที่เป็นธาตุไฟนะครับ แล้วก็เป็นคนที่อายุน้อยกว่าตัวคุณก็อาจจะเป็นไปได้ สามารถที่ยังพัฒนาแล้วก็คุยกันต่อได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พัฒนาความรักความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง แต่เราคงต้องค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแล้วก็ดูกันไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งเร่ง ทุกสิ่งทุกอย่างยังสามารถค่อยๆเป็นค่อยๆไปจากราชินีถือเหรียญแล้วก็เด็กถือไม้ จะทำให้ความรักความสุขของคุณนั้นค่อยๆมีความมั่นคงแล้วก็พัฒนาต่อยอดไปในทิศทางที่ดีนะครับ ทีนี้เราจะมาเช็คไพ่กันว่ามีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวคุณเพิ่มเติมอีกไหมนะครับ ขอไพ่ราศีกุมลัคนากุมสามใบด้วยนะครับ คิงถือเหรียญ Devil เด็กถือเหรียญนะครับ โอเค ไพ่ เหรียญเกิดขึ้นอีกแล้ว เป็นไพ่ที่ดีด้วย นั่นหมายความว่าการเงินของคุณอย่างที่บอกไปข้างต้นว่ามีโอกาสที่จะมีทรัพย์สินอสังหาที่ดี มีโอกาสมีโชคมีลาภ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยชี้แนะให้การสนับสนุนส่งเสริม แล้วก็ให้การสนับสนุนกับตัวคุณที่ดีแล้ว แต่คุณต้องเป็นเด็กถือเหรียญที่ดี หมายความว่าคุณต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักช่วยเหลือบุตรบริวาร และต้องคอยช่วยเหลือ support กับบริวาร และบริวารจะช่วยเหลือคุณ และผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเอ็นดูให้การช่วยเหลือกับตัวคุณมากขึ้นนะครับ การเงินก็สะพัดที่ดี มีอสังหา มีที่ดินที่ดีด้วยเช่นกัน และความรักความสุขความหวังของคุณมีโอกาสเป็นคนธาตุดินที่อายุเด็กกว่า แล้วก็อายุมากกว่าตัวคุณได้อีกเช่นกันนะครับ ราศีพฤษภกันมังกรเนาะ แต่มีไพ่ เดวิลเข้ามา แปลว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการเป็นรักซ้อน ความรักที่อาจจะต้องห่างไกลกัน หรือบางคนอาจจะต้องเลิกลาจากกันไปก่อนใน ในอดีตที่ผ่านมา หรืออนาคตก็มีโอกาสที่จะเลิกกันได้ ถ้าเกิดคุณยังทำพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีต่อกัน เนื่องจากอิทธิพลของดาวอาทิตย์นั้นจะมามีองศาเล็งกับดาวอังคาร นะครับ หรือว่ามีองศาที่ดาวพุธกับดาวอังคารนั้น เล็งกัน ก็อาจจะมีปากเสียงมีการทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกัน หรือมีภาวะของความเป็นรักซ้อน ก็อาจจะมีปัญหาตรงนี้เข้ามา ถึงแม้จะไม่ได้เด่นมากเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะยังมีปัญหาสิ่งเหล่านี้เข้ามา ก็ต้องระมัดระวังให้มากนะครับ แต่โดยรวมทุกสิ่งทุกอย่างยังสามารถเปลี่ยนแปลงแล้วก็กลับมาดีได้จากไพ่ เดอะซัน แล้วก็ไพ่ Six of Wands แบบนี้นะครับ ยังมีในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นได้จากการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การปล่อยวางนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องบูพยาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ